กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
เกษมสันต์การเกษียณเกียรติยศ ครบกำหนดราชการสมศักดิ์ศรี ดุจแม่พิมพ์13ท่านอัญมณี สุขานารีดินแดนที่ผูกสัมพันธ์ รองผู้อำนวยการพนมวรรณประมุทา ท่านเมตตาก่อเกื้อมิแปรผัน ดูแลฝ่ายบุคคลเสริมส่งกัน มุ่งหมายมั่นอุดมการณ์งานสร้างครู นางพนมวรรณประมุทา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คู่สมรส นายเรืองธรรมประมุทา จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกการบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านโคกกระเบื้องสามัคคี ความภาคภูมิใจ นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียน และประกอบอาชีพในสาขาวิชาที่สอน คติประจำใจ ไม่ว่าจะยากหรือง่าย ลองทำก่อน อย่ารีบบอกว่าทำไม่ได้ ครูวงเดือนมีทรัพย์คนนับถือ เพราะท่านคือผู้สอนศิษย์จิตงามหรู ภาษาไทยเป็นแบบอย่างทำให้ดู ขอเชิดชูปูชนียบุคคล นางวงเดือนมีทรัพย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส นายปราโมทมีทรัพย์ จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษา ระดับปริญญาโท ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 3 เดือนมกราคม 2527 ช่วยราชการณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำเภอสีคิ้ว ตำแหน่งครู1ระดับ1โรงเรียนบ้านหนองหานสามัคคี อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ครูประภาพรศรีสงฆ์ผู้สอนสร้าง ชี้บอกทางสอนเขียนอ่านไม่สับสน เป็นนักร้องทำนองเสนาะเพราะชอบกล ประพฤติตนด้วยดีงามตามครรลอง นางประภาพรศรีสงฆ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส พันตำรวจโทบรมศรีสงฆ์ จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษาระดับปริญญาตรี ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม 2540 ตำแหน่ง อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านยางวิทยา อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ความภาคภูมิใจ แม้เหนื่อยล้าสักเพียงไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภูมิใจ คือการที่มีใครเรียกเราว่าครู คติประจำใจ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะดูสูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัว ครูปุญชรัตน์ คำนุชสุดขยัน มาทำงานทุกวันมิบกพร่อง หัวหน้างานวัดประเมินผลช่วยคัดกรอง ดั่งพี่น้องจุนเจือเกื้อหนุนกัน นางปุญชรัตน์ คำนุช ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส ร้อยตรีกฤษณรงค์ คำนุช จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษาระดับปริญญาตรี กศบ.เอกภาษาอังกฤษ ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 2 เดือนพฤษภาคม 2531 ตำแหน่ง อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านตาเปียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ความภาคภูมิใจ ครูต้นแบบภาษาอังกฤษ และสอบผู้ประเมิน สมศ.คติประจำใจ รับผิดชอบงานในหน้าที่ รับคำสั่งทำทันที และทำให้ดีที่สุด คุณครูศรีไพรวรรณคำปิตะ ท่านมานะสอนนักเรียนมุ่งสู่ฝัน สูตรคุณคล่องคิดคำนวณรวดเร็วพลัน KWC เรารักกันมิลืมเลือน นางศรีไพรวรรณ คำปิตะ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส ร้อยตรีสอนจักร คำปิตะ การศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร เอกโสตทัศนศึกษา ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม 2541 ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองแวง กิ่งอำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการรับใช้แผ่นดิน มุ่งมั่นตั้งใจในการทำหน้าที่ของครูอย่างเต็มกำลัง เต็มความรู้ เต็มความสามารถ และเต็มใจ ปลูกฝังความรู้คู่คุณธรรม ให้แก่ศิษย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ คติประจำใจ คิดดี ทำดี ผลทุกอย่างเกิดจากการกระทำ คุณครูเมธาพรประสานเชื้อ ท่านช่วยเหลืออนุบาลหาใครเหมือน กิจกรรมสำเร็จได้มิแชเชือน เฝ้าย้ำเตือนเด็กๆจ๋าจำจงดี นางสาวเมธาพรประสานเชื้อ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส พันเอกยอดชาย สุรยัน จำนวนบุตรธิดา 1 คน การศึกษา ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ 2542 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านโป่งขุนเชนพัฒนา อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ลูกสาวสอบเข้าศึกษาต่อในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ คติประจำใจ ถ้าคิดว่ายังไหว จงอย่าหยุด แต่ถ้ามันถึงที่สุด จงอย่าฝืน อีกหนึ่งครูบัวผันคเนนอก ท่านช่วยบอกบ่มเพาะกล้าพาสุขี เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์มาหลายปี เอื้ออารีโอบอุ้มศิษย์จิตตั้งใจ นางบัวผันคเนนอก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส นายวิชัยคเนนอก จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษา ระดับปริญญาโท หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2530 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านดอนเข้า ความภาคภูมิใจ เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 66 ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต คติประจำใจ ความสุขไม่ใช่การมีครบทุกอย่าง แต่ความสุขคือการปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณครูพัชรินทร์ ยอดอินนี้ คือผู้ชี้แสงส่องทางสว่างไสว เป็นหัวหน้าสารคณิตคิดก้าวไกล สานสายใยปันน้ำใจให้ทุกคน นางพัชรินทร์ ยอดอิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส พันเอกพิเศษ สุรพงษ์ ยอดอิน จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษาระดับปริญญาตรี ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 13 เดือนสิงหาคม 2534 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านท่าลี่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ความภาคภูมิใจ ความสุขของการเป็นครูคือการได้เป็นผู้ให้ เป็นต้นแบบที่ดี ลูกศิษย์เห็นเป้าหมายในชีวิตชัดเจนยิ่งขึ้น สามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากครู นำไปใช้ต่อยอดได้จริง เห็นลูกศิษย์ทุกคนเติบโต และประสบความสำเร็จในแบบของแต่ละคน นี่คือความภาคภูมิใจ คติประจำใจ คำพูดที่สวยหรู หรือจะสู้การกระทำที่ชัดเจน คุณครูจุไรรัตน์ พงษ์ดนตรี อุทิศพลีเพื่อนักเรียนสัมฤทธิ์ผล ทุ่มเทแรงกายใจออมอดทน หวังศิษย์รักทุกคนจะได้ดี นางสาวจุไรรัตน์ พงษ์ดนตรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ การศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2530 ตำแหน่งครู ระดับ 4 โรงเรียนบ้านใหม่เกษม ความภาคภูมิใจ ภูมิใจตั้งแต่แรกที่ได้บรรจุ สามารถสอนนักเรียนให้อ่านและเขียนภาษาไทยที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา อ่านเขียนได้คล่อง ทำให้รักความเป็นครู และอีกหนึ่งความภูมิใจกับการได้แชมป์โครงงานคณิตศาสตร์ภาคอีสาน เข้าสู่ระดับประเทศ ได้รางวัลรองชนะเลิศ คติประจำใจ พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อีกหนึ่งครูณัฐฐาพรผู้ผ่าน ท่านชำนาญทำกิจกรรมนำวิถี พัฒนาผู้เรียนเปลี่ยนวิธี มีไมตรีเจือจุนหนุนชีวา นางณัฐฐาพรผู้ผ่าน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส ร้อยโทธีทวัฒน์ผู้ผ่าน จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษาระดับปริญญาตรี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม 2536 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบึงตำคู ความภาคภูมิใจ ครอบครัวดีมีความสุข คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณครูสายสุนีสุรชน บันดาลดลดูแลให้การศึกษา ทนุถนอมกล่อมเกลาตลอดมา มีวิชาปลูกปัญญายั้งยืนยง นางสายสุนีสุรชน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส นายนิธิปรีชาสุรชน จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษา ระดับปริญญาตรี ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนสิงหาคม 2533 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนดอนน้ำใสวิทยา ความภาคภูมิใจ มีครอบครัวที่อบอุ่น เข้าใจซึ่งกันและกัน คติประจำใจ แคร์คนที่เรารักอยู่เสมอ คุณครูธิดารัตน์เสตปุตตะ วิริยะเรียนรู้คู่ประสงค์ เป็นนักเล่านิทานปราชญ์โดยตรง รับเหรียญทองเสริมส่งหนุนนำชัย นางสาวธิดารัตน์เสตปุตตะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ การศึกษา ปริญญาโท ครุศาสตรบัณฑิต ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม 2529 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านโนนทอง ความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลา 38 ปี ที่รับราชการครู ข้าพเจ้ารักและภาคภูมิใจในอาชีพครู เมื่อมาอยู่ในรั้วชมพูขาว สถานศึกษาที่มีเกียรติภูมิอันยาวนาน ได้มีโอกาสพัฒนาตนเองในการทำงานร่วมกับพี่น้องเพื่อนครู เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนสุขานารี ก้าวสู่ความสำเร็จและความภาคภูมิใจ คติประจำใจ จงเผชิญทุกสิ่งอย่างมีสติ ครูสมพิศวิรุณสิทธิกร ท่านสั่งสอนอธิบายช่วยขานไข ปณิธานแน่วแน่มิแพ้ใคร ด้วยหัวใจพลังรักและศรัทธา นางสมพิศวิรุณสิทธิกร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส ร้อยเอกวีระวิรุณสิทธิกร จำนวนบุตรธิดา 1 คน การศึกษาระดับปริญญาโท ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านโคกแฝกดอนทยิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู คติประจำใจ วันนี้มีเพียงครั้งเดียว ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสารทิศ จงสถิตมาป้องปกปักรักษา เกษมสมภิรมย์เกษียณทุกเพลา ทรงคุณค่ากตัญญุตานิรันดร
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา มิได้เจอสิ่งซึ่งเสแสร้งมายา ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา มิได้มุสาวาทาที่ลั่นวาจาว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ข้านามาจะอยู่ ใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จาก
พอนึกถึงวันเกษียณทีไรก็รู้สึกใจหายทุกครั้งไป ที่ทุกเช้าเห็นรอยยิ้มของพี่พนมวัน และคณะครูทั้ง 12 ท่าน และเห็นการปฏิบัติหน้าที่ ความเป็นครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และเกิดผลดีกับผู้เรียนเป็นอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่เราดีใจและภาคภูมิใจคือพี่ๆทั้ง 13 ท่านไม่ทิ้งตำรา เล่มใหญ่เล่มที่สำคัญที่จะเป็นประสบการณ์ให้กับน้องๆได้ประพฤติปฏิบัติตนแห่งการเป็นข้าราชการที่ดี และก็จะส่งผลดีต่อผู้เรียนต่อไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่พี่ๆได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็จะส่งผลให้ พี่ๆนั้นมีแต่ความสุขกายสบายใจ แล้วก็ขอให้พี่ทั้ง 13 ท่านได้กลับเข้าสู่ครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไปครับ
จากก้าวแรกที่เดินเข้ามาถึงวันนี้ที่ต้องเดินจากไป ความประทับใจและความเป็นสุขานารียังคงอยู่ตลอดไป ขอฝากน้องๆไว้ว่า แม้งานจะยากเพียงใด ขอให้มีความตั้งใจและลงมือทำความสำเร็จก็จะเกิด รักทุกๆคน รักสุขานารีนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม้ตัวจะห่างไกล ใจอยู่กับสุขานารี สุขานารี everything รักทุกคนค่ะ
ถึงตัวห่างไกล ความห่วงใยยังเหมือนเดิม รักเสมอไม่เจอก็รักนะคะ
ถึงตัวไกลใจยังอยู่ รักเสมอทุกคืนวัน รักสุขานารีตลอดไปนะคะ
ตัวอยู่ไกล ใจคิดถึงสุขานารี ตลอดนะคะ รักทุกคนค่ะ
สายใยความรักความผูกพัน ชมพูขาว สุขานารี ยังมั่นคงเสมอ รักนะคะ
สายใยรัก ถักทอ ก่อเกิดความรัก รักนะคะ สุขานารี
เคารพพี่ ให้เกียรติน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน จากไปไม่ลืมเลือน ด้วยใจรักและผูกพัน สายสัมพันธ์ สุขานารี
สายสัมพันธ์สุขานารี แน่นแฟ้นกลมเกลียว รักกันเสมอไป ก่อนจากไปขอฝากกำลังใจให้น้องๆ คิดบวกอยู่เสมอ ทุกปัญหามีทางแก้ไข
ยิ้มได้ทุกวัน ก็คิดบวกสิคะ รักนะคะ
พี่จะคอยเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับน้องๆทุกคน รักและคิดถึงเสมอนะคะ
วันวานที่พากเพียร วันเกษียณที่ภูมิใจ ด้วยรักและผูกพันค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง หนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างใน ได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉัน ต้องการ